ศูนย์ข่าว SMN News Khaoded 77 จังหวัดข่าวทั่วไทยชมได้ทั่วโลก วันนี้ไปที่สมุทรปราการ ยังเดินทางกลับกันต่อเนื่อง
คนไทยในสิงคโปร์
ได้เดินทางกลับมา 165 คนที่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิ พบไข้สูง 3 ราย เมื่อเวลา 17:45 นาทีวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ที่สนามบินสุวรรณภูมิพลเอกปริพัฒน์พลาสินรองเสนาธิการทหารนายกิตติพงศ์กิตติขจร รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สายปฏิบัติการ1เจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกรมควบคุมโรคหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการรับคนไทย
ในสิงคโปร์
ได้เดินทางกลับเมืองไทยแล้วจำนวน 165 คนโดยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบิน SQ 976 เครื่องลงเวลา 17:45 นาทีทั้งหมดผ่านการตรวจคัดกรองพบผู้มีอุณหภูมิสูง 3 รายเจ้าหน้าที่ดำเนินการส่งขึ้นรถบัสไปยังโรงแรมกักตัว 14 วันตามมาตรการของรัฐที่เหลือกักตัวที่ ASQ จำนวน 3 รายรวม 162 ราย
ทั้งนี้สนามบินสุวรรณภูมิยังคงมาตรการเข้มในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19